ผมชื่อลัตนะคูณานุพัลัดครับอาชีพเดิมของผมเป็นเจ้าของโครงการบ้านและที่ดินลัตนะลิเวอร์แลนด์เมื่อ13าปีก่อนผมเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินหรือไม่สามารถที่จะใช้มือได้เลยนะครับคุณกิติยมสงและหมอเมตตาธินบุตรได้นำผมส่งไปยังโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งหมอใหญ่เข้ามาตรวจอย่างละเอียดบอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบหมอให้ยามา3าอย่างนะครับ คือหยาละลายริ่มเลือด2อยาขยายหลอดเลือด3ายาแก้ปวดนะครับเสร็จแล้วตอนเที่ยงท่านประธานสุก,กิจสัตเพพลายไปเยี่ยมผมได้นำเซนิตินไปให้ผมปรยาเอาให้ทานทันที6สีนะครับอย่างละ2เม็ดรวมละสิบสเม็ดทานกลางวันเย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับ รุ่งเช้ามาเช้ามืดพยาอนาใั้ทานอีกหกสีสิบสองเม็ดตอนสายหมอหมอคนเดิมมาตรวจหมอรู้สึกง,งงครับเอ๊ะเมื่อวานนี้เข้ามาปักเบี้ยวแล้วทำไมตอนนี้ทำไมมันหายปักเบี้ยวแล้วหมอก็บอกว่าเนี่ยลองลอง,ลองจับมือหมอเถจับเบ้นแน่นเอีย้ยเบี้ยเลยครับมันแรกมาไม่สามารถจับได้พอเสร็จแล้ว หมอให้ผมทำได้ผมทำได้ทุกอย่างหมอบอกคุณนี่มาสจั์มากนะครับพอเสร็จแล้วตอนเย็นคุณหมอได้มาตรวจผมอีกทีหนึ่งคุณหมอก็บอกว่าเออดีขึ้นเยอะครับเพผมผม,ผมทานสเตียรินมาตลอดนะครับไม่ได้หยุดเสร็จแล้วผมบอกคุณหมอครับในเมื่อผมหายแล้วผมขอกลับบ้านได้ไหมครับคุณมาบอกถ้าพรุ่งนี้เดียวกานนี้ให้กลับบ้านได้เลย <S <S ถึงพรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้นะครับขอบคุณสเตียรินครับ